นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัส สะ ภะคะวะ โต อะ ระหะ โต นะ สัม มา นะ สัม พุท ธัสสังฆชันโต โส ภารัตทังวานชอ อัตถา สังอาจุตังอิสิง ทิสวานตัง ภา รัตทังวานชอสัมโม งที อิงตินาสังหา กัดจิงนุโพ โต งกุสรังกัดจิงโพโต อนามยัง กัด จิอุนเช ในยังเป็นทา กัดจิมูระพลังพังหู น้ำ กัด จิดังสา จะมังกันสาเอ เออาเออัปปะเมวะสิริงสังปา วานี ภา รามิคากินนิ งน กาด จิหิงสา นมัยหังนวิชันติ ติ นาม ขอความสุข ความเจริญความงอกงามในธรรม จงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้พลักรอมน้อมจิตน้อมใจ เข้าวัดฟังธรรมกันเนื่องในวัน ธรรมสวนะในวันนี้ ท่าน พระครูสังฆรักษ์สมหมายสุขกาโม ท่านอยากจะเพิ่มกุศล เพิ่มสติเพิ่มปัญญา แล้วก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี การเทศมาชาติเวสสันดรชาดก ไว้ ก็เลยจัดให้มีเทศ แต่ละวันพระแต่ละวันพระ จริงๆการเทศมาชาติเวสสันดรชาดกนี่ญาติโยมทั้งหลาย ก็เทศกันทุกวัดแล้วเนี่ยช่วงออกพรรษา แต่ว่ามันเป็นการเทศรวม13กันพันพระคาถานี่เย็บติดกันเป็นกันเดียว เทศรวดเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ อรรถรสเท่าไหร่นักเพราะเวลามันบีบบังคับจำกัดไว้ ก็เลยต้องเทศแบบรวดรัดรวดเร็วรู้เรื่องแล้วก็รีบลงขึ้นรถกลับอาราม เทศเป็นกันกันนี้สามารถที่จะเน้น อักขระ เน้นเนื้อหาและโดยเฉพาะเน้นทำนอง แต่ละกันแต่ละกันนะเขามีทำนองเฉพาะ โดยเฉพาะกันมหาพลนี้ ก็มีทำนองเฉพาะ ดังที่อาตมาได้ขึ้นเป็นจุลนีบทต้นเมื่อกี้นี้ เรียกว่าทำนอง พา มีทั้งผ่านนอกผ่านใน ซึ่งวันนี้ก็ ขอร้องคณะปิพาทว่า เวลาร้อง แหล่ก็ไม่อยากให้ตีตะโพน เพราะมา จะร้องสดๆดูสักงานหนึ่ง ถ้ามันมีตะโพนแล้วมันคงทำนองไม่ได้ โดนตะโพนครอบงำ พากันลุยถั่วลุยทุ่งไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะว่ามันต้องไปตามจังหวะเขา นะ ฉะนั้นวันนี้ขอเดี๋ยวแหล่ไหนจะให้ตีจะบอก จะเทศทำนองมหาพลให้ฟัง แท้ๆสักกันหนึ่ง นะ การมหาพลนี้ความจริงแล้วไม่มีอะไรมากหรอกเทศสักครึ่งนาทีก็จบเรื่องราวไม่มีอะไรมากมายก่ายกอง แต่เขาเน้นอักขระเน้นอักษรเน้นการแต่งแล้วก็เน้น ทำนอง นะให้เราฟังคนสมัยก่อนนี้เขาฟังอะไรยาวๆได้ เขาพูดอะไรเป็นศัพท์ยาวๆได้ คนสมัยนี้พูดไม่ได้ เพราะว่ามันทันสมัยขึ้นมาการพูดการจาก็ย่อสั้นซะจน บางทีปู่ย่าตายายก็ฟังไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่ามาฝึกฟังอะไรกันที่เป็นศัพท์ยาวๆนะดูซิว่า จะเป็นการฟื้นทำนิทำนองมหาพลขึ้นมา ได้มากน้อยเป็นประการใด เขากล่าวถึงชูชก เมื่อกันจุลพลนั้นไปเจอ พราหมณ์เจตบุตร หลอกล่อว่านี่ ในกระบอกนี้มีราชสารซึ่งพระเจ้ากรุงสนชัย ใช้ให้ข้านี้ไปทูลเชิญพระเจ้าเวสสันดรกลับพระนครดังเก่าก่อนเดิมมา แท้ที่จริงในกระบอกนั้นมันคือกลักน้ำพริกกลักขิง แต่ชูชกนี้ฉลาดหลักแหลมเล่ห์เหลี่ยมในเชิงลวง ก็เลยหลอกลวงพานเจตบุตรได้สำเร็จรอดไปได้หนึ่งด่าน เสร็จแล้วก็เดินทางไปพบอจุตฤษี ซึ่งถึงตรงนี้แหละเขาเรียกว่ากันมหาพลนะ ญาติโยมฟังกันต่อเลย พา รัตทวานโช อันว่าพรามมเนชรา รัฐวาดชาติเข็นใจ ขัดชานโต ตั้งแกงกอนตาย ตาอูตามอังรัญญาวิธี มีสำคัญข่าว และไม้ อันนายพานพันเนจรเจนตำบท บอกแจ้งแล้วต้องภายหลัง อาจทา สั่งอาจจุตังก็เป็นศพพบเล่นสิทธิทานจานจอมจุดใจจงเจริญจลยายอดยองคี ก่อกองโกนทาพินทิ้งเกลื่อนธรรมนมัดสังการจึงกล่าวปันติสันทานตายธรรมถึงทกขังภายปยาที และเหลือบยุงบงรานรินกินลองหิต สับปำพายอโสรังพิษพวกภาระมารึกขังรายกาดอันจะรบกวน ทำนงที่ทวนถึงที่เที่ยวสังแวงหายข้างล่างหานมันสิทธิ์ทานจานเจ้าจึงแจ้งเหตุ มันสับปำพาย อ้างเพศไม่พังท่าเคลื่อนทำรายทั้งมูลาพังล่างหานกงหางง่ายไม่ฝืดเครื่องขัดสนพลเอมมังองจึงอันจึงขบชันกองมาก มี เชิญ ท่านชีชำระเท้าเสียให้สิ้นทุรีในรองน้ำเกลื่อนทำพัดทั้งกิจกินผลลังไม้มีอยู่มาก คลาน น้ำฉันเราคนตักไว้ในตุ่มเต็มตามแต่งจึงปราดท่านนางนาย ท่านทุเรศสัญจรละมาในวันนี้นามสิงสังวัดดิงวิเศษเขตเกษมสารการเจริญอย่ารังรอเร่งฉันเถิดนั้นทันที เล่นเจ้าคำ เจ้าองค์ประคนใจอารีรบจังให้รับประทานอันทรงพระคุณห่างอันใดมาเปรียบปราณบ่มีได้ ข้างท่านชินจึงขอรับดำรงไว้ในวาง กล่าว ด้วย หนึ่งข้างเท้า สร้างห่างสืบเสาะเชียงพองมันทางนี้ ด้วยกระมอนมุงมาดไม้เป็นทรงจึงไข่ศพพบพระองค์อักของรำบรมมันทานาทิพ บดี มีนามพลังเพศสยันดอนดวงอดุลดิโลกเลิศกษัตริย์ในสาง กร ยะทิชานาสิสัง สังเม พิงแลมรังผู้เป็นเจ้าแจ้งตำบลบ่ผิดที่สันทิตสันทานจงโปรดเกล้า ข้าพุทธาจารย์ในทราบเหตุกันสักหน่อย อูเมอูเม มึงนี่จึงรอยถอยทรรักรามก ทาน ชายจะมานได้วางสังวัดดีเป็นทางสวรรค์นั้นหาไม่ได้ มันเย ดังกูนึกแน่ในใจไม่ผิดเนตรชรอยจับมังคอ องค์อัคเรศราชชาง ยา หรือไม่ ก่อนชาลีแหล่งกันหนึ่งหันตั้งสององค์ องค์ก่อนเท้าเธอมันทรงสร้างบำเพ็ญผลเพิ่มผนวดในพนัดสันดงดอนมีแต่ลูกรักกับตายสมอนมิงมังเห็นสีเป็นสามสี่องค์เท่านี้เห็นหน้ากันมายาม ไร หรือมีทรัพย์สิ่งหนึ่งประการใดที่ จะติดตามพระองค์มามันช่างไม่คิดอนิจจาดีแก่ใจอย่างไรหนอ นั้นทันที อังกุฏทรม ปัง พงต่อ เล่นเจ้าคำพล เสียเพิ่งโกรธ ขานทันทีเจพรามโหดหินในชาติเหมือนเช่นว่า ไม่จงหวังตั้งหน้ามังขอทานเกลื่อนทำให้เสียจารีตรามราชวิสัยมังหาสารสืบปลังเพ นี ถึง จึงพอลีพาดพอถึงเพียงนี้ข้าน้อยก็หนักแน่นนึกเกรงไม่โกรธตอบได้ตั้งตน วางอยู่ในความชอบไม่แพ้ผิด มานิวังข้าเอ็มประสบพบรังบ่ผิดพุทธทั้งพงทิ้งพางก่อน อันเป็นสีสังวัดได้สุนทรทางทัศนานุตตลิยนธรรมอันองค์ ดม ด้วยได้นั่งเคยซึ่งโมสอน ซึ่งมางคมคบห่างกับพระองค์ผู้ทรงพระปรีชาเชือง ปราดไม่มีเปรียบรังประโยลยศอันใหญ่ยิ่ง แต่จากเมืองมาอยู่ป่าเป็นความจริงข้า เจ้ายังไม่ได้เห็นพระองค์ เลย พระคุณเจ้าเอ๋ยเอ็นดูเถิดถ้ารู้แห่ง จงช่วยชี้ ตำแหน่งแนวนิวาสสันธานนี้แข่งข้า พุทธาจารย์ในกาลบัดนี้ เถิด นาม ตังสุตวานตังปะโส พระอจุตะเลสีได้ สันดับสารังคันดีมุสาวาทซึ่งแทชีชาติทะเลชนช่างลำพันพูดให้เชื่อก็เชื่อ ฟังจึงให้พรามยับยั้งอยู่อาศัยในอาสมสิ้นส่วนแห่งร่างตรี ยังเท่นชีเท่าตริทกให้รับประทานมูลพลานของปามครั้นรุ่งสางสว่างเวลาอรุโนไทยจึงได้พาพระมนไปสถิตที่ต้นทางเถื่อนวิถี